1 2 3ยังทีต่อเลย
ท่าต่อไป
ต่อฮะ
หลังซ้ำนะครับทุกคน8/202นะครับเดน16 นิ้วอ้าว1 2 3อย่าผิดหวังอย่าผิดหวัง17นะครับอ้าว1 2 3น่ารักทุกคน ไอโอเซนอะไรของมึงวะมึงอะทำมั่วเลยเนี่ย
เหมือนท่าเต้นอาราบิกเลยนะ
โอเคมาพี่พร้อมเย้โอเคเริ่ม
ท่าที่6
ท่าที่6
เปิดเพลงก่อนเปิดเพลง
เดี๋ยว 14นะ
เพลงก่อนทุกคน
ท่า6
ท่าใหม่ท่าใหม่
ท่า6/202
ไม่พี่บอก6ก็จบแล้ว
6โอเคโอเค
เคพี่
หลัง
เอา1 2 3ยังทีต่อเลยไม่เป็นไรเอาไปท่าที่7นะครับทับ202เดน15นิ้วอ้าว1 2 3
ท่าต่อไป
ต่อฮะ
1
หลังซ้ำนะ
หนึ่งหลังซ้ำนะครับทุกคน8/202นะครับเดน16นิ้วอ้าว1 2 3
ไอ้หวาน
กูไม่
เสียเลยเสียเลย
กูพลาดว่ะ
เอาใหม่ก้าวเลยก้าวเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ไปก้าวเลยนะ
9นะคะ
อ้าว
ทุกคน
1
17ครับ
2 3
นี่เป็นไง
ไปฮะ
เฮ้ย
ไปเลยครับ
พร้อมอ่ะ
ต่อเลยต่อเลยใครมาต่อเลย
2 3
ต่อท่า14เลยต่อแถวไว้ดิกดได้ก่อนก็ได้
มันต้องเข้ากับเพลงด้วย
โอ้ย
เต้นอย่างเดียว
มัวกระต่ายไม่เข้าเลย
วันอยู่คนเดียวเลย
ไม่โอ้โหไม่อะไรกลุ่มเลย
มี
กายอย่าไปอีกอย่ามาใกล้พี่กาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ไม่ทัน
อะไรเนี่ยยิ้ม
ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปอยู่
ไปท่าที่23ครับ
ท่วมเลย
ให้ท่า17
17นะครับ
เอ้ยกด X กด X กด X กด X
โอ้โหเหี้ยฟ้องพอดีเลย
ผมว่ามันยาวเกินแบบต้องแบบเรียงแถวหน่อย
โอเค17แล้วนะครับทุกคน standby นะครับ
17นะครับท่าที่17
อย่าผิดหวังอย่าผิดหวัง17นะครับอ้าว1 2 3
อะไรกลุ่มบ้าง
ใช่ไม่อะไรกลุ่มเลย
พี่บ่าวถ่ายคลิปอะพี่บ่าวต้องยืนอยู่หน้าเลย
ต่อแถวฮะต่อแถวฮะ
น่ารักทุกคนแบบนี้ก็ได้เร็วๆเฮ้ยยิ้มยิ้มไม่
เห็นนะเห็นนะ
ไม่เด็กอายุต่ำกว่า18เยอะอย่าทำแบบนี้นะยิ้มนะเด็กมาต่อ
ยิ้มยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาท่าอะไรครับ
ท่าที่18ป่ะถูกไหมโอเค18
โอเค
1ไอ้รถนับก็ได้อะมา
พี่นับเลยพี่
เอาท่าที่18นะครับ1 2 3
ไม่อ่านไลน์กลุ่มข้างหลังด้วย
ไอ้นั่นก็ปีนอย่างเดียวไม่อ่านไลน์กลุ่มเลย
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเพลงวะ
แต่ต้องเปิดใหม่
เจ็ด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 เหมือนจัด
ไปฮะ
อ้าวไปท่า
แป๊บนึง replay ก่อน replay ก่อน
โอเคเอา
เมื่อกี้ใคร
ไอโอเซนอะไรของมึงวะมึงอะทำมั่วเลยเนี่ย เอา
X X X
21 21
เอาไป21เลยนะ1 21นะครับทุกคนเน้น5นิ้ว21/202 1 2 3เฮ้ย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 
คนไม่อ่านไลน์กู
คนข้างหลังไม่อ่านอะไรกู
ข้างหลังไม่อ่านแล้ว
กดหลังซ้ำนะครับกดหลังซ้ำ
มาอ้าวท่าที่22นะครับทับ202เดน6นิ้วอ้าว1 2 3
เออ
เย้เย้ได้ว่ะ
ไปครับสายครับสายครับ
เย้แดนเซอร์
มาพี่หมีพี่หมีมาพี่หมี
โรนินมาแล้วโรนิน
แดนเซอร์420อ้าวไปท่าที่23นะครับผมแดน7นิ้ว23/202อ้าว1 2 3นี่
เออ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 ไป
ฮัลโหลใครอยู่ข้างหลังเนี่ยถอยหน่อยได้ไหมครับผมมัน
โรนินมาแล้วโรนิน
มันบังเฟรมเนี่ย
โรนินมาเต้น
ถ้ามาเต้นก็มาเต้นเลยครับเออเอ้ยเฮียสวยมากท่านี้สวยมากโอเคโอเคโอเคอ้าวไปท่าต่อไปท่าที่ไหนแล้ววะท่า23ป่ะ
24 24
24ใช่ไหมโอเคครับผมแดน8 1 2 3
เหมือนท่าเต้นอาราบิกเลยนะ
นี่มีกระโดดด้วย
ไปไปไป